อ่า แล้วก็ต่อแถว อ่ะโบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยเร็วโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยนะคะโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยค่ะ โบกมือหน่อยเร็วโบกมือหน่อย เอ โบกมือหน่อยค่ะอเนกโอเค อ่ะณตอนนี้คือ ต่อแถวโบกมือหน่อยเร็วโบกมือหน่อยค่ะโอเค เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวสำหรับเที่ยวบิน เที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีนะคะโบกมือหน่อย เอ ไปประเทศไต้หวันนะคะตอนนี้เช็คอินนะคะรอต่อแถวเช็คอินทั้งหมดวันนี้สี่สิบเอ็ดคนเนาะ โอเคสี่สิบเอ็ดหนุ่มนะคะก่อสร้างสนามบินเฟสสามเถาหยวนไต้หวันนะคะ รอนานไหมคะ
นานอยู่ นานอยู่ครับ
นานนี่ขนาดไหนอ่ะ
ห้าเดือนครับ
เอ้ยตายแล้วไม่ถึง
สามเดือนครับ
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึงรอนานไหมคะคนข้างใน
กี่เดือนกี่เดือน
ไม่อยู่ใกล้นิดนึงนะไม่อยู่ใกล้เป้เนี่ย
ตรวจตรวจร่างกายก่อนครับ
โอเค เที่ยวบินนี้มีแต่รอยยิ้มเห็นไหมคะเห็นไหมทุกคนเที่ยวบินนี้มีแต่รอยยิ้มทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย อืม อ่ะ ทั้งหมดนี้คือหนุ่มขุนพลแรงงานนะคะก่อสร้างสนามบินเอ่อเถาหยวนนายจ้างซัมซุงนะคะใช่ไหมคะนายจ้าง เลเซอร์นะคะโอเค ทั้งหมดนี้นะคะจะไป ล่าเงินเหรียญกันนะคะ โอเค สู้ไหมคะ หันหน้ามาคุยกันหน่อยสิสู้ไหมคะ
ดูครับ
สู้ค่ะง่วงนอนไหมคะ
อยากเล่นยังไม่ง่วง
หิวไหมคะ
ไม่หิวครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย <laughs> โอเค อ่าบอกชื่อหน่อยเร็วบอกชื่อกับเป้หน่อย
เล็กใจดีครับ
อ่าพี่เล็กนะคะพี่เล็กมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเห็นไหมเมืองมะขามหวานเลยนะคะวันนี้จะโกอินเตอร์แล้วนะคะมุ่งหน้าสู่ประเทศไต้หวันนะคะด้วยสายการบินเวสเจ็ตแอร์ไลน์นะคะเที่ยวบินเที่ยงคืนเลยตีหนึ่งเกือบเกือบตีหนึ่งนะคะกับเพื่อนๆวันนี้อืมเคยทำงานก่อสร้างมาก่อนไหมคะ
เลยครับ
เคยทำงานก่อสร้างมาก่อนเนาะ โอเคครั้งนี้ก็จะไปงานก่อสร้างอ่าต่อแถวประจักษ์ พี่ชายบินไปแล้วนะคะพี่ชายชื่ออะไร
ที่บุญหนาครับ
พี่บุญหนาอ่าพี่บุญหนาบินไปเรียบร้อยแล้วโอเค อ่าไล่ทีละคนเลยค่ะทีละคนเลยค่ะอ่า นี่นะคะ